เป็นยังไงบ้างคะ
อ่ะ
ความ
ยินดีด้วยนะคะ
จบแล้วขอบคุณมากครับผม
เอาความรู้สึกครับเป็นไงบ้างครับตอนนี้
ตอนที่เรียนจบใช่ไหมก็รู้สึกโล่ง
อืม อืม
คนเขียนมาหรือยังเสียงไม่
ก่อนหน้านี้เราก็ต้อง ทำงานไปด้วย ด้วยฝึกงานไปด้วย มันก็จะ
อ่ะ
ค่อนข้างเหนื่อยนิดนึง
อืม
การแบ่งเวลาอะไรมันก็อาจจะค่อนข้างยาก แต่ว่าตอนนี้เราก็สามารถโฟกัสกับงานได้เต็มที่แล้วครับ
เออวันนี้เป็นไงโล่งแล้ว
อ่าเราเรียนจบขนาด
ความรู้สึกวันนี้ครับเห็นแฟนคลับเห็นแฟนคลับทำให้ขนาดนี้ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ครับก็ดีใจครับ
เออ
เพราะว่า
ไม่เริ่มก่อน
เราก็ไม่เคยมีแบบนี้เนาะแบบ
อืม
เรียนจบแล้วก็มีคนมาแสดงความยินดีกันเยอะขนาดนี้ครับ
อืมจริงเราได้เห็นแบบโปรเจกต์ต่างๆที่แฟนคลับทำให้ยังมันมีทั้ง บี ที เอส มีทั้งแบบโอ้โหไป
ใช่ครับ
วอลอะไรต่างๆเต็มไปหมดเลยแหละ
อย่างล่าสุดตอน แถวที่ที่แถวมอครับรถ
อืม
สองแถว
เออ
ก็ทำเป็นแบบป้ายติดรถสองข้างรถสองแถว
เออ
เพื่อนๆก็ชอบแบบถ่ายมาแซวเวลาอยู่แถวมอเลย
<laughs> มีโอกาสได้แบบไปนั่งหรืออะไรอย่างงี้บ้างยังคะ
มีมีขับตีคู่กันครับแต่แต่แต่ไม่เคยนั่งยังไม่ได้นั่งครับ
เออ เออเออ
อ่ะพูดถึงการเรียนนิดนึงปริญญาตรีนี้อยากขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมครับ
ก็ต้องขอบคุณพ่อแม่แหละครับเพราะว่า
อืม
พ่อแม่ก็ส่งเราเรียนหาเงินมาส่งเราเรียนตั้งแต่ช่วงไม่ใช่ตั้งแต่ช่วงตั้งแต่แรกเลยจนจนถึงตอนเราเรียนจบตอนนี้ครับ
อืม
ก็ถ้าเกิดไม่มีท่านสองคนก็คง
อืม
ไม่อยู่ตรงนี้ครับ
เออมีแบบได้บอกได้อะไรคุณแม่ไหมคะพอวันเรียนจบอะไรเงี้ยมีได้พูดซึ้งๆอะไรกันไหม
ยัง ยังยังไม่ได้เปิดโหมดซึ้งกับแม่เลยครับ
<laughs> เออแล้วคุณแม่เขาแสดงความยินดีกับเรายังไงบ้างคุณพ่อด้วย
ก็ เขาก็กอดอย่างอย่างเมื่อเช้าเขาก็เออเดินมาลูบๆเออดีใจด้วยนะเรียนจบแล้วนะลูกแค่
อืมอืมอืม
เรียนจบแล้วอยากได้อะไรเป็นของขวัญให้กับตัวเองบ้างคะ
แค่นั้น
อืม
อืม อ่ะไม่อันนี้ยังไม่รู้เลยครับยังไม่ได้คิดเหมือนกันครับ
เออมี plan ไหมอยากจะแบบทำอะไรหลังจากนี้ต่อไปที่แบบเออนอกนอกจากการทำงานแล้วอะไรแบบเนี้ย
อืม ก็คงจะอยู่ในวงการไปเรื่อยๆก่อนนะครับก็อาจจะ
อืม
หางานแสดงไปเรื่อยๆบทใหม่ๆอะไรที่มันท้าทายท้าทายกว่าที่เคยทำมาก็
อืม
น่าจะทำอันนี้ก่อน
แล้วที่บ้านมีอะไรให้อะไรพิเศษหรอไหมคะ
อืม
ยังไม่มีครับ
ลุ้นไหม
เออ
เรามีแผนที่
ก็ นิดนึงนิดนึง
ต่อต่อโทร
เออ
ต่อโทหรืออะไร
ต่ออะไรไหมครับลูก
โอ้ยเรื่องเรียนตอนนี้ยังไม่ได้คิดเลยครับ
พักก่อน
เราเราก็น่าจะโฟกัสทำงานก่อนครับ
เออมันยังไงมันเหนื่อยเนาะการแบบต้องแบ่งเวลาเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยเลย
ใช่ ยิ่งถ้าเป็นปอโทอย่างเงี้ยมันก็จะใช้เวลาค่อนข้างเยอะมันก็อาจจะ
อืม
ทำให้เราบริหารเวลาการทำงานยากด้วยครับ
อืมอืม
แผนต่อยอดในสิ่งที่เราเรียนนะคะหรือว่า ทุ่มให้กับวงการบันเทิงเลย
ตอนนี้น่าจะวงการบันเทิงกันครับ
เออแสดงว่าตอนนี้ถ้ามีงานอะไรก็คือรับเลยเต็มที่
ก็ถ้าผู้จัดการโอเคผมโอเคก็
<laughs> เออเพราะก่อนหน้านี้ก็
รับครับผม
ก่อนหน้านี้งานก็เยอะอยู่แล้วเนอะพอแบบเรียนจบน่าจะเยอะกว่าเดิม
ใช่ครับ ใช่
เออแฟนๆน่าจะเห็นเห็นหน้ากันบ่อยๆ
ครับ
อืม
เห็นหน้าหน้าผมแล้วครับ
พี่มิว พี่มิวมีให้คำปรึกษาเรื่องการเรียนปอโทอะไรอย่างเงี้ยบ้างไหมเพราะว่าทางนั้นก็ค่อนข้างเทพ
โอ้ยไม่ ไม่ไม่มีครับเพราะว่าผมไม่ได้ปรึกษาเลยครับเรื่องนี้
อืมอืม
วันนี้แฟนๆมาประมาณกี่คน
ในเรื่องการสานฝันการเป็นผู้ประกาศข่าวกีฬานะคะ มีโอกาสไหมคะ
อะไรนะครับ
ผู้ประกาศข่าวกีฬาสานฝันมีโอกาส
อ๋อก็ อาจจะมีครับโอกาสแต่ว่าอาจจะรอให้มันผ่านไปนานกว่านี้หน่อย
อืม
อาจจะ รอรอเป็นสิ่งสิ่งใหม่ๆที่เราอยากทำในวงการบันเทิงดีกว่า
อืม อืมถามถึงวันนี้บ้างทำไมถึงตัดสินใจแบบเช่าฮอแบบเวอร์วังให้แบบแฟนคลับได้มาร่วมยินดีกับเราอะ
อืมก็อย่างพี่พี่แฟนคลับเราก็เข้าใจเขานะว่าเขาอยากจะมาแสดงความยินดีกับเราให้ครบทุกคนแต่ว่า
อืม
ด้วยอะไรหลายๆอย่างมันอาจทำให้แบบจำกัดคนเราก็เลย
อืม
เปิดฮอลล์
อืม
มาเพื่อแบบให้พี่แฟนคลับได้เข้ามาแสดงความยินดีให้ได้เยอะที่สุด
เออ เออ
ครับอาจจะไม่ได้ครบทุกคน
เห็นบอก
คืออืม
สี่พันคนเลย
ใช่ครับประมาณ สี่พัน คนครับ
เอออันนี้แบ่งเป็นรอบๆเนอะ
ใช่ครับ
อืม
แต่เห็นเขาแฟนคลับก็จัดหนักเกือบเหยียบล้านเลยลง
อ๋อใช่ใช่
ลงทุน
เออ
ใช่ใช่ใช่ครับแพงมากครับ
เป็นไงบ้างรู้สึกความรู้สึกเป็นไงแบบที่เขาทำให้ขนาด
ก็เหมือนเดิม <laughs> ก็ดีใจครับเพราะว่า
เออ
มันก็ แบบ อารมณ์แบบเราไม่เคยเจออะไรแบบเนี้ยแล้วมาเจอพี่แฟนคลับที่เขาแบบตั้งใจทำให้เราตั้งใจแบบทำอะไรทุกๆอย่างให้เรามันก็
อืมอืม อืม
ดีใจมากๆครับ
อืมจริงวันแรกแต่เข้าวงการมาเราเคยคิดไหมว่าเราจะมีภาพแบบโอ้โหที่คนรักเราเยอะขนาดนี้มาอยู่รวมตัวกัน
ไม่ครับ
อืม
แล้วเราไม่คิดว่าเราจะมีชื่อเสียงเลยด้วย
อืม
เราเห็นว่ามันยังเป็นโอกาสเรื่องแรกของเราเราก็ไม่ได้แบบหวังว่ามันจะต้องมีชื่อเสียงขึ้นมาเลยอะไรอย่างนี้แต่ว่า
อืม อืม
อาจจะด้วยอะไรหลายๆอย่างที่แบบพี่แฟนคลับเขาชอบในตัวเราชอบในตัวพี่มิวก็เลยทำให้แบบเขาสนับสนุนเราจนถึงตอนนี้
อืม
ช่วงบ่ายมีกิจกรรมอะไรบ้างนะพี่มิวพี่กับ
พูดตรงๆไหมครับ
อ่าไม่รู้เลย
ไม่รู้
ผมก็ยังไม่รู้ครับ
อ่าสิ่งที่เราสิ่งที่เราคิดไว้ดีกว่าที่เราอยากจะมอบให้กับแฟนคลับวันเนี้ย
ตื่นยังตอนนี้ตื่นยัง
ก็อาจจะเป็นพูดคุยทักทายนั่นแหละครับ
อืม
แต่ว่าถ้า อย่างอื่นก็ยังไม่รู้ครับ
เออ
แสดงว่าเราก็แอบกลัวเซอร์ไพรส์เหมือนกัน
ก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรมาให้ให้เซอร์ไพรส์หรือเปล่าด้วย
เออ เออ
มีแอบเห็นของขวัญที่แฟนคลับเอามาให้บ้างหรือยัง
ยังเลยครับ
อืมอืม
ก็หลังจากนี้ก็เราก็ บรรยากาศพาแฟนดูซุ้มเนาะ
ใช่ครับผม
อ่ะ
ผมเดี๋ยวผมก็น่าจะต้องไปดูครับเพราะยังไม่ได้ดูเลยครับ
เอออ่ะรวบตึงตรงนี้ฝากขอบคุณทุกๆคนเลยที่เป็นกำลังใจให้เราวันนี้
ครับก็ขอบคุณพี่ๆทุกๆคนนะครับที่ มีส่วนเกี่ยวข้องกับผมทางในเรื่องการเรียนหรือว่าในการใช้ชีวิตอะไรต่างๆก็ขอบคุณที่คอยให้คำแนะนำคอยสนับสนุนแล้วก็คอยให้กำลังใจต่างๆทำให้ผม มีวันนี้จนได้นะครับวันที่ผมเรียนจบเนี่ยก็ขอบคุณมากๆครับแล้วก็อยากให้อยู่ด้วยกันเป็นนานๆนะครับผมขอบคุณครับ
อืม อืมโอเคขอบคุณครับ
โอเคครับ